สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องหมิวนางสาวชัดเจนนะครับ คือช่องนี้เป็นช่องของแม่ ที่ผมจะทำคลิปเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ก่อนแม่จะเป็นคนทำคลิป เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่คลอด คือตอนนี้ผมจะออกมาทำคลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย หรือไม่ก็เป็นคลิปที่ผมจะไม่ทำอีกเลย คือผมอยากจะขอโทษคนดูทั้งหลาย คนที่กดไลค์ให้กำลังใจ ผมก็ขอบคุณมาก แต่คนที่กดโบ ผมก็ไม่ได้โกรธอะไร แต่ว่าผมก็ทำคลิปแย่จริงๆ แต่ว่าผมขอโทษสำหรับคลิปต่างๆ ที่ผมทำมา ถึงมันจะแย่ แต่ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ เพราะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย ที่ผมจะทำคลิป ขอบคุณครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย